ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่องกรมสรรพากรแนะประชาชนโทร หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง สอบถามข้อเท็จจริง อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพ เนื่องจากช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปี จะเป็นกำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงด เก้าสิบทับเก้าสิบเอ็ด ทำให้มิจฉาชีพฉวยโอกาสในช่วงเวลานี้แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรติดต่อประชาชน พร้อมทั้งอ้างว่าโทรมาแจ้งเตือนและติดตามชำระภาษี ก่อนแอดไลน์และส่งลิงก์แอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลด โดยให้เหตุผลว่าเพื่อตรวจสอบข้อมูลรายได้และภาษี ผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าว ก่อนที่จะทำการโจรกรรมเงินในบัญชีของธนาคารของประชาชน ซึ่งในบางกรณีมีการปลอมแปลงเอกสารราชการ เพื่อเพิ่มเติมความน่าเชื่อถือได้อีกด้วย กรมสรรพากรจึงแนะนำให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับการติดต่อจากผู้ที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร จึงให้ดำเนินการในเรื่องใดก็ตาม ขอให้โทรมาสอบถามข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว ที่ศูนย์สารนิเทศสรรพากร โทร หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง เพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา มีผู้ขอรับบริการเป็นจำนวนมาก ประชาชนสามารถสอบถามไปยังช่องทางอื่นๆ อาทิ สำนักงานสรรพากรพื้นที่ หรือสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาใกล้บ้านทุกแห่งทั่วประเทศไทย ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์สารนิเทศกรมสรรพากร โทร หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง